สวัสดีค่ะ โชว์หุ่นเหรอคะ ออกมาเดินเล่นบ่ ออกมาโชว์หุ่นหรือว่าเดินเล่น โชว์หุ่นหน่อยเร็ว โชว์หุ่นหน่อยเร็ว อันนี้โชว์หุ่นเฉยเลยอันนี้ เขาบตีงันฮะ ขยับขยื่น โชว์โชว์โชว์ โชว์โชว์ ผู้ทำงานขนาดเจ้าของทำงานขนาดเนาะ
สายพัฒนา
เจ้าของทำงานขนาดเนาะ
สายพัฒนา
สายพัฒนา ตัวใด
ทั้งสามลูกเบิ้มกับลูกเขา
ทั้งสาม สายพัฒนา
เบิ้มกับเขา
เบิ้มกับเก้า ตัวใดเบิ้ม
ตัวกลางหันเก้าเจริญ
เก้าเจริญ ตัวส่วนพี่โดดเบิ้มอ่ะ
ตัวหน้าเบิ้ม ตัวนี้กับเบิ้ม
ฮะ
ตัวแรกนี่กับเบิ้ม
ตัวนี้เด้
ฮะ
ตัวนี้
เบิ้ม
เบิ้มเหมือนกัน
แม่สายประยก
เด้โอ้เบิ้ม
ตัวกลางนี่ฮัน นะ แม่เป็นสายชลบุรี
อันนี้ก็ลูกเบิ้ม สายพัฒนา
บุพาราตีดอกเหมย
โอ้โถตัวใดบุผา
ตัวแรก
ตัวนี้บุผา
บุพาราตีดอกเหมยชื่อมัน
ลาตี ดอกเหมย โอ้ดอกเหมยนี่บ้านท้ายสวยเลยดอกเหมย <laughs> ดอกเหมย เอาแต่บ้านท้ายให้เบิ้งได้ดอกเหมยนะ อันนี้ก้าวเจริญสันตรงกลางนี่ ตรงขอบนี้อัน เบิ้ม เสื้อสายเบิ้ม อันนี้กับเบิ้ม สวัสดีจ้า ดอกเหมย
ไปที่หลอดผู้โต
มีใบมีหลอดบ่ มีใบมีหลอดทุกตัวเลย ดอกเหมย น้องดอกเหมย สายฟ้า สายฟ้ากับอย่างก็
บูหงา
บูงาอันนี้ฮะ ตัวกลางนี่บูงา
ตัวแรกในบูหงาตัวสองฮาลาตีตัวนั้นดอกเหมย
หัน บูงา บูงาอันนี้ติ โอ้สาวบูงาอันนี้ฮะ อันนี้สาวบูงา อันนี้สาวลาตี ลาตี
ตัวนี้อันดอกเหมยตัวนี้
โอ้ดองเหมยอันนี้ติ <laughs> คือจื่อ <laughs> ซื่อขนาดนี้
ไว้
<laughs>
สามสาวเนาะ
สามสาวเลยติ สามสาวเลยติ ทั้งในให้ดี
ทางในขายแล้ว
บ่
ส่งตัวแรง
เอาอาบน้ำบ่นี่
น้ำบุไหลเด้
เออแม่นคืออยู่ว่าเป็นหยังคือน้ำบ่ไหล
เอาขึ้นมาย่างเลย
ไฟคือบ่ดับหั่นนะ ไฟก็คือบ่ดับเด้อล่ะ
เปิดราคาคู่ตูเด้อ
เปิดราคาบ่
เปิดคู่โตโทรมาถามเอา
เปิดทุกตัว
เป็นโทรมาถามเอา
เบอร์โทรเบอร์หยังบัดนี้ <laughs> 080
080 162
162
6833
6833 เปิดทุกตัวว่าซั่น
มันมีราคามิตรภาพอยู่
มีราคามิตรภาพอยู่ มีราคามิตรภาพอยู่ว่าซั่น
รับประกันสูงง่าย ประกันสูงง่ายคู่ตัว
ประกันทรงใหญ่มีหลอดมีใบทุกตัว
สามสาว
สามสาวออกมาโชว์หุ่นเด้นี่หัน
เพื่อนออกมาย่างเลย
ออกมาย่างเหรียญดิฝนต้องบ่ตกหรอกนะ เขาฝนตกเอาแข่งฝนเลย ประกันทุกตัวนะคะสนใจทักมาได้ค่ะที่เบอร์
6833
0801626833
โทรมาถามราคาเอา
โทรมาถามราคาเลยค่ะ อันนี้เพิ่นเอามาย่างโซ่หุ่น เอามาย่างเลาะให้มันออกกำลังขา ออกกำลังขาแล้วก็ บริหารสวดทรง สูงและตัวกลางนี่
ตัวนี้มัน
ก้าวเจริญ
เขาจะเลื่อนแม่มันเป็นสายล้านคนดี
บ่ พ่อเก้าเจริญตัวนี้ฮะ
มันได้ยาว
ได้ยาว
เออได้ยาวได้หนา สไตล์ชลบุรีแหละ
กับสูงพร้อมเลยเนาะ
เออมันสูง ควายเพิ่งปีเท่าไดปี2 เดือน
ปี2 เดือน
แม่มัน150กูเลย
แม่นะ
เออแม่มัน150ตัวนี้ก็แม่150
โอ้แม่สูง150
นี่ตัวนี้แม่148
เด้โอ้แม่สูง150ตัวนี้ก็แม่สูง150มันก็มีโอกาสสูงเนาะ
เออ
เพราะว่าแม่สูงเด้
ประกันว่าไง
มันต้องได้แนวแม่และต้องได้แนวพ่อ
เออ
แนวพ่อแนวแม่
ตัวนี้9 เดือนหนึ่งได้ไป
9 เดือน
เออตัวแรก
ตัวนี้9 เดือนว่าซั่น
เออ 9 เดือน10สูง127 28
สูง127 9 เดือน น้องเหมยเหมยบ่ ลืมซื้อเลยได้บ่นี้
อันนั้นดอกเหมยตัวนั้น
<laughs> ดอกเหมยน้องเหมยเหมยว่าซั่น
ตัวนี้นี่สิได้หนา
<laughs> ดอกเหมย ฮะ
ตัวนี้สิบ่สูงปานใดแต่ได้หนา
ตัวนี้บ่
เออสไตล์เพชรอุดร
ตัวนี้ สิได้หนาที่ตัวนี้
เออแต่ก็ได้อยู่ดอก 140 ขึ้น
ไม่สูงเท่าไหร่สิ
แม่มัน 140
สไตล์เพชรอุดรบ่
แม่สายเพชรอุดร
แม่สายเพชรอุดร ลาตีบ่ติ
บุงาตัว
โอ้บุงาโอ้ยเปลี่ยนชื่อให้เลยได้บัดนี้มีเบิดคู่ชื่อเลยบัดนี้
พ่อเบิ่ม
พ่อเบิ่มบ่
หูเด้
พ่อเบิ่มหูติ
อืมหู
พ่อเบิ่ม มันสิหนาเลยเนาะแม่นบ่
มันหนา ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เจ้าเนื้อ
เจ้าเนื้อแม่นบ่
เจ้าเนื้อ
เจ้าเนื้อ จักเดือนตัวนี้
ตัวนี้มันสิเข้า10 เดือนแล้วควาย
สิเข้า10 เดือนล่ะ
เออแต่กระสูง126 27แล้วล่ะ
สูง126
เออสูงไล่ๆกันมีตัวนี้สูงกว่าหมู่ ตัวเก้าเจริญนี่สูงกว่าหมู่
ตัวนี้สูงนะ
เออตัวนี้มันสิเข้า132 33แล้วควาย
เออ หมุนให้เบิ่งเลยดิ หมุนให้ดูหน่อย สูงกว่าเพื่อนเลย สูงกว่าหมู่
ใครมักตัวใดจังโทรมาเอา
มักตัวใดก็โทรมาเนาะ
เออ
อาจจะเอาเบอร์ไว้ใต้คลิป จะเอาเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะสนใจตัวไหนก็โทรมาได้จ้า เอาแต่หลังมาให้เบิ่งนะกาวเจริญนี่ เอาแต่ทางหลังมาให้เบิ่งเอาแต่ท้ายมาให้เบิ่ง เอาท้ายมาให้เบิ่ง โอ้ทำงานขนาดเลย
โอ้
<laughs> เดี๋ยวนี้มันสิบ่มีบ่อนนอนบ่
ฮะ
เดี๋ยวสิบ่มีบ่อนนอน
เออ
คนขี้ฝุ่นออก
เอาออก
ขี้ฝุ่นเยอะ
พูดมันหลาย
แยะ ฝุ่นเยอะ ฝุ่นแยะ
สนใจทักมาได้ราคาคุยกันได้
สน ใจทักมาได้ค่ะคุยกันได้ค่ะ
เอาไปเลี้ยงไว้
เอาไปเลี้ยงไว้เนาะ
เออ
เอาไปเป็นแม่
ใหญ่
หาง <laughs> แม่ฮองไว้นะ แม่ฮอง
เงาหางใหญ่คู่โตเลย
เออ พอเวลากินอันนั้นบ่เอานั้นให้กินนี่บ่
บ่ได้กินหัวอาหารผม
บ่ได้กินกินหญ้าบ่
กินเป็นอยู่บ่ฝึกให้กิน
โอ้กินแต่หญ้า
ให้กินหญ้าธรรมชาติ
ให้กินหญ้าธรรมชาติมันจังเลี้ยงง่ายติ
อืม
จังเลี้ยงง่ายแน่
จังอันหันเล่มหญ้าไป
มันจังบ่พิถีพิถันปานใดติ เออ เดี๋ยวหมุนให้เบิ่งแล้วเดี๋ยว หมุนให้เบิ่งแล้วอ่ะหมุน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  หมุนหมุนหมุน ตาแต้มแก้มจ้ำ ไปแล้วเด้อมันไปเอ็ดเวียกหัน <laughs> เจ้าของกันเด็ด ยากขนาดนี้
โอ้ยฟ้าวอยู่แล้ว
ฟ้าวมันแหละติ <laughs> โอ้ กินหญ้าพวดๆเลย ตาแต้มแก้มจ้ำ โอ้โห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  หันหลังมาไกลกันแท้ หางฟาดกันได้ติ หางอย่าฟาดกันเด้อ <laughs> หางอย่าฟาดกันเด้อ ตัวนั้นหูขนาด ท่าก้าวตลอด หูหลาย อันนี้ยังฮอนอยู่ตัวนี้ ตัวนั้นก็กินหญ้า ตัวนั้นละจึงอยู่โดด จึงอยู่ฮอดบ่อันนั้นเลย อยู่ในจำนวน3ตัวนี่ตัวเก้าเจริญนี่สูง
งามกูโต
งามกว่าตัวหักตัวเก้าเจริญนี่สูงหลายนะ
เออเขาจะเลิกยังไง
เนี่ยสูงใหญ่
ใหญ่คู่โตหรอวะ
ใหญ่ใหญ่เชื้อทรงใหญ่กว่าตัว
ตามมาอยู่
เดี๋ยวเอาหลังมาให้ดูแล้วเนี่ย เอาข้างหลังมาให้ดู
ประกันใหญ่
มักใหญ่ก็เอาใหญ่ มักงามก็เอางาม มักถูกสโลกก็เอาถูกสโลก ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ฮะ
มักนานาลงตัวแรกฮะ
นานาตัวแรกดิ
เจ้าเนื้
ชอบหนาหนาก็ตัวนี้
อย่างนาเลยแล้ว
ยางนาต้อง ตัวนี้
บุหงาบุหงา
บุหงา ยางนาต้องบุหงา
ถ้ามักยาวๆสูงๆรถลาตี
ยาวๆสูงๆลาตีหุ่นน่ะโอ้
ถ้ามักสูงใหญ่รถที่ ดอกเหมย
สูงใหญ่ดอกเหมยติหุ่นน่ะดอกเหมย
เพิ่นนี้ใหญ่แน่นอน
ดอกเหมยนะ
ดอกเหมยนี่ใหญ่แบบนั้นแน่นอน แม่มัน150แม่มัน153
153แม่นะ
แม่
บางรถตัวนี้หัน เพียงห้อนหน้าผากพอนะ เพียงหน้าผากเลยตัวนี้
ตัวนี้มันได้ปี2 เดือนไป
เพียงหน้าผากเลย
ส่วนตัวนี้มัน9 เดือนตัวนี้มัน10 เดือนที่เข้า11 เดือน
คือมาไกลกันแท้ ไกลกันแท้ตัวนี้ ไกลกันแท้ตัวนี้ ใหญ่มากนะเธอ ขยับไปหน่อย ใกล้จัง ขาก็ใหญ่ ตัวก็ใหญ่ เอาตัวนั้นอันนั้นเหรอ ขยับไปหน่อยจ้า ขยับไปหน่อยจ้า ขยับไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวหางฟาดปากเรามีแต่ขี้ดินได้นี่ เดี๋ยวจะ เอาเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ สอบถามได้เลยค่ะ รวดเร็วทันใจนะคะ กันเองค่ะ ราคาเป็นกันเองค่ะนะ ราคา น่าฟัง พอคุย มาเวียนมาเวียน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  เวียนเวียนเวียน มาเบิ่งตัวก็ได้ค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ ที่ดอนทอยตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ ที่ดอนทอยค่ะ โทรสอบถามได้ค่ะ เอามาบังกล้องละบัดนี้ โอ้ยตัวนี้เพิ่นใหญ่หลายมาบังกล้องตลอด บังกล้องตลอดเลย ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงปังปังค่ะ มีโชคมีหมานค่ะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีหมานค่ะ สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า